สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้ใกล้เทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่าแล้วนะคะ หมออีก็มีเรื่องราวดีๆอยากจะมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ แต่งตัวอย่างไรไปงานทอดกฐินทอดผ้าป่าสำหรับชุดแรกที่หมออีแต่งให้ชมนะคะ อันนี้เรียกว่าชุดไทยพระราชนิยม ชื่อชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยจิตรลดาของหมออีนั้น ก็ใช้ผ้ายกลำพูน ตัดเย็บ ตัวซิ่นเป็นผ้าซิ่นป้ายนะคะ ส่วนตัวเสื้อเป็นเสื้อแขนกระบอกยาวถึงข้อมือ คอตั้ง ผ่าหน้ากระดุม 5 เมตรนะคะ นี่คือชุดไทยที่เหมาะสำหรับเจ้าภาพของงานทอดกฐินทอดผ้าป่า จะแต่งให้ดูงดงามนะคะ ผมควรจะเก็บให้เรียบร้อย อย่าปล่อยผมนะคะ มวยต่ำจะดูงดงามที่สุดนะคะ รองเท้าอะไรก็ได้ที่ใส่แล้วมันไม่กัดเราอะค่ะ ก็อาจจะมีกระเป๋าสักใบหนึ่งสวยๆ มาแล้วค่ะ เท่านี้คุณก็จะเป็นเจ้าภาพงานกฐินที่สง่างามที่สุด ระหว่างที่อยู่ในงาน ถ้าเราจะนั่ง จะนั่งอย่างไรดูงามที่สุด เดี๋ยวหมออีสาธิตให้ดูนะคะ ถ้าเรานั่งพิงถึงพนัก ดูไม่งามเลยนะคะ เพราะพุงก็จะป่องออกมา จะดูเอกเขนกเกินไป ไม่งามค่ะ ไม่ได้ค่ะ ต้องนั่งครึ่งเก้าอี้เท่านั้นนะคะ เอาใหม่ค่ะ ต้องจับผ้าซิ่นตรงที่เป็นป้ายนะคะ เก็บให้เรียบร้อย ดูชายให้พอดีกันงดงาม อย่าให้มันเปิดเปิดนะคะ ประสานมือเอาไว้ แนบลำตัวนะคะ อย่าวางไว้ไกลตัว จะดูไม่งาม ดูหยิบโยงนะคะ แล้วก็อย่าทำอย่างนี้นะคะ การนั่งลักษณะนี้ห้ามเด็ดขาดคือ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ นั่งตัวตรงเท่านั้นนะคะ ขาจัดระเบียบขาเรานะคะ ปลายเท้าเอียงออกด้านข้างนะคะ จัดระเบียบให้ปลายเท้างดงาม ประสานมือไว้ชิดกับลำตัว แล้วนั่งตัวตั้งตรงตลอดเวลา ถึงตอนที่พระสวดจะต้องพนมมือ ยกมือขึ้นพนมนะคะ กราบพระนะคะ นิ้วโป้งจรดระหว่างคิ้วนะคะ และตั้งมือให้ชิดลำตัว อย่าต่ำเกินไป อย่าสูงเกินไป อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ชิดลำตัวระหว่างหน้าอก มือเป็นรูปดอกบัวนะคะ พอพระสวดเสร็จ กราบพระ นิ้วโป้ง ชิดหว่างคิ้ว เอามือลงประสานไว้อีกเช่นกัน พอมีคนเฒ่าคนแก่เดินผ่าน ยกมือขึ้นไหว้นะคะ ไหว้ผู้ใหญ่ นิ้วชี้อยู่หว่างคิ้ว ก้มตัวลง รุ่นน้องเดินผ่าน รับไหว้ ตลอดเวลาที่นั่งก็จะต้องนั่งตัวตรงอย่างนี้นะคะ เมื่อยนิดนึงทนเอาหน่อยค่ะ เพื่อจริยาวัตรที่งดงาม จะบ่งบอกถึงเชื้อเถาเหล่ากอ ชาติตระกูลของเราได้อย่างดีทีเดียวค่ะ พอแขกเหรื่อทยอยกลับ ก็ค่อยลุกขึ้นยืน การลุกขึ้นยืน สิ่งที่ต้องจัดระเบียบก็คือเท้าก่อนเลยนะคะ ตั้งขึ้นมาตรงๆก่อน ลุกขึ้นยืนจับเก้าอี้นิดนึง ดันตัวขึ้นมา ถ้าหากว่าแต่งตัวแบบนี้สำหรับถ้าเราเป็นแขกที่มาร่วมงานทอดผ้าป่าทอดกฐินเนี่ย แต่งแบบนี้อาจจะดูเกินไปนะคะ อาจจะไม่เหมาะ จะแต่งแบบใดนั้น เดี๋ยวหมออีพาไปชมค่ะ มาค่ะ และชุดลำดับที่ 2 ที่หมออีอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพงานกฐินงานผ้าป่านั้นๆ แต่เราเป็นแขกผู้มีเกียรติ จะให้ใส่ชุดไทยจิตรลดาเต็มยศ ก็ดูกระไรอยู่นะคะ เกรงใจเจ้าภาพ เดี๋ยวจะสวยเกินหน้าเกินตา งั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะ ชุดที่เหมาะสมกับการนุ่งไปงานกฐินงานผ้าป่า งานทำบุญมากที่สุดก็คือชุดไทยเรือนต้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะนุ่งชุดไทยเรือนต้นแบบธรรมดาธรรมดา ลองประยุกต์สักนิดนึงนะคะ มีหางนิดนึงค่ะ จะส่งให้ดูสวยงาม มีลูกเล่น ถือตะกร้าไปสักใบหนึ่งนะคะ ในตะกร้ามีอะไรบ้าง ปิ่นโตค่ะ ไม่ได้เอาจังหันไปถวายพระนะคะ เพราะว่าเจ้าภาพเขาจัดแล้ว นี่เราเอาไปใส่กับข้าวกลับบ้านค่ะ ไว้กินมื้อเย็นนี้ค่ะ ต่อไป ที่กรวดน้ำนะคะ เอาไปเองค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอาขวดน้ำพลาสติกมาให้เรากรวด เพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพนี่ ไม่สวยค่ะ ถ่ายรูปออกมาอายอายค่ะ เอาไปเองเลยค่ะ หรือจบเรื่องค่ะ นี่ค่ะ ถือไปเองสวยๆ พอพระยะถาปุ๊บกรวดค่ะ โอ้ยใครๆก็มองค่ะ โอ้ยโอ้ยเป็นจรงเชียว ใช่สิคะ ขาดไม่ได้นะคะ เพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพ เราอาจจะไม่ได้นั่งในห้องแอร์นะคะ อาจจะนั่งที่เต็นท์ข้างนอก ร้อนค่ะร้อน เตรียมพัดไปด้วยนะคะคุณขา โล่งค่อยยังชั่วค่ะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องประดับได้ด้วย เป็นผ้าลายอย่าง เข้าชุดกับผ้าสิ้นผ้าลายอย่างของเราเลย เตรียมไปนะคะคุณขา ต่อไป ถ้าเรา ไม่ได้เป็นแขกผู้มีเกียรติ แต่เราเป็นคนชาวบ้านแถวๆนี้แหละ อยากไปร่วมงานกฐินนี้จังเลย งานใหญ่ ถ้าจะมีแขกเยอะมีอาหารเยอะ อยากไปจังเลย แต่งชุดอะไรดีเหรอคะ เดี๋ยวมาอีแนะนำค่ะ มาค่ะ และแบบที่3ชุดแบบที่3ที่จะแนะนำนะคะ ถ้าหากว่าท่านเป็น คนแถวๆนั้นที่จะไปร่วมงานทอดกฐินทอดผ้าป่าสำคัญที่สุดเลยคือชุดต้องแต่งกายให้ดูดีมีสง่าราศีเสื้อก็จะเป็นเสื้อลูกไม้ จะเหมาะกับอากาศของประเทศไทยมากเลยนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรที่มันหนามาก เพราะว่าเหงื่อออกค่ะผ้าสิ้นสำคัญที่สุดเลยคืออย่าแน่นมากนะคะ หลวมๆไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ผ้ามัดหมี่บ้านเราก็โอเคนะคะ และไม่ต้องถืออะไรไปมากค่ะมีถุงพลาสติกไว้ตักอาหารกลับบ้าน พกไว้และนี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ อะไรคะ นี่ค่ะ ร่มค่ะท่านขา ไม่ได้กลัวร้อนไม่ได้กลัวแดดใดๆนะคะ แต่เอาไว้ทำอะไรเหรอคะ กางอย่างนี้ค่ะ กางอย่างนี้ค่ะ อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวมาแล้ว อ้าวทางนี้ทางนี้ทางนี้จ้าทางนี้จ้าอ้าวโอ้ยได้เงินกลับบ้านเป็นเกาะเป็นกำเห็นไหมคะ ประโยชน์ของร่ม เวลาเขาโปรยทานไงคะท่านขา ใช้ได้เลยรับรองค่ะ คราวนี้สุดท้ายเลย ก่อนจะจากลานะสำหรับวันนี้นะคะทำไมถึงต้องบอกให้ใส่ผ้าสิ้นที่มันหลวมๆเนี่ยหรอคะทำไมไม่อยากให้แต่งให้สวยๆรัดรูปเช้งกระเดะเนี่ยหรอคะก็เพราะอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่เขาจะเปิดเพลงแห่กฐินแห่ผ้าป่า เพลงมาค่ะ เพลงมาโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว วางวางวางค่ะ หาที่วาง โอ้ยเห็นไหมล่ะคะคุณขาถ้าผ้าสิ้นมันแน่นเนี่ยทำยังไงจะเต้นได้ล่ะคะ เป็นไงล่ะคะ โอ้ย กลับบ้านนี่ผ้าซิ่นหลวมแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้หมออีก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไม่รู้จะได้ประโยชน์หรือเปล่า ที่แน่ๆ ได้ความสุข ได้รอยยิ้มแน่นอน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ